การสร้างข้อสอบแบบ Drop Down List มีขั้นตอนดังนี้คือ คลิกที่ปุ่ม Easy Form ที่แถบเครื่องมือ จะปรากฏหน้าต่าง Add Form Object เลือกปุ่ม Add Question เพื่อสร้างข้อสอบ จะปรากฏหน้าต่าง Easy Form Editor ในส่วนของ Answer Type ให้เปลี่ยนจาก Input เป็น Drop Down List ในส่วนของ Question Caption Question ให้เปลี่ยนเป็นคำถาม Style Select Setting ตรงปุ่ม Edit คลิกเข้าไป เพื่อทำการตั้งค่า ในส่วนของคำถามและคำตอบ Question ในส่วนของฟอนต์ คลิกที่ Select เปลี่ยนเป็นฟอนต์ เอ็ม เอส Sans Serif ตัวหนา ขนาด สิบสอง คลิกโอเค Text Color เปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการ ในที่นี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน คลิกโอเค ในส่วนของ Answer Font เปลี่ยนเป็น เอ็ม เอส Sans Serif ตัวหนา ขนาด สิบสอง คลิกโอเค Text Color เปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการ Background Color เปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการ Caption Your Answer เปลี่ยนเป็นคุณตอบ Correct Answer Caption เปลี่ยนเป็นคำตอบที่ถูก Point Caption หนึ่ง เปลี่ยนเป็นคะแนนที่ตอบถูก Point Caption สอง เปลี่ยนเป็นคะแนนที่ได้ ในส่วนของแคปชั่นต่างๆ เราอาจไม่ต้องเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ ถ้าเป็นวิชาภาษาอังกฤษ With correct answer ติ๊ก yes ไว้ Display correct answer ติ๊กเครื่องหมายถูกเพื่อที่จะให้แสดงกระดาษคำตอบ ในส่วนของ Style Name ให้พิมพ์คำว่า drop down list ลงไป เพื่อที่ครั้งต่อไปถ้าเราทำข้อสอบแบบ Drop Down List เราก็สามารถเลือกตรง Style Name แบบ Drop Down List ได้เลยค่ะ คลิกโอเค Select Style Setting เปลี่ยนเป็นรูปแบบ Drop Down List ที่เราสร้างไว้ เสร็จแล้วให้พิมพ์ที่คำถามตรง Text to Display หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ในส่วนของ answer one ก็พิมพ์คำตอบลงไป Enter การ Enter แต่ละครั้งมันจะมาแสดงตรง Default Select Setting เมื่อผู้เรียนกดตรง Drop Down List จะมีรายการให้เลือก Correct Answer ให้เลือกคำตอบที่ถูก ในส่วนของ Point เป็นการกำหนดคะแนนว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่ ในที่นี้ให้คะแนนเท่ากับหนึ่ง เสร็จแล้วคลิกโอเค ลากคำถามและคำตอบมาวางไว้ในบริเวณที่พื้นที่ที่เราต้องการ เราจะลองทำข้อสองต่อไปเลยนะคะ โดยการไปที่คลิกที่ Add Question จะปรากฏหน้าต่าง Easy Form Editor ขึ้นมา ในส่วนของ Select Style Setting ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าเป็น Drop Down List อยู่แล้ว เราก็ควรที่จะเปลี่ยนเป็น Drop Down List อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้จำค่าเดิมไว้ ที่ Text to Display พิมพ์คำถามข้อที่สองลงไปค่ะ ในส่วนของ Answer หนึ่ง พิมพ์คำตอบค่ะ ในส่วนของ Correct Answer เลือกคำตอบที่ถูก Point ใส่คะแนนลงไป คลิกโอเค แล้วลากมาวางไว้ในที่ที่เหมาะสม เราจะทำข้อ สาม ต่ออีกสักหนึ่งข้อนะคะ โดยการไปที่คลิก Add Question จะเปิดหน้าต่าง Easy Form Editor ขึ้นมา ในส่วนของ Select Style Setting ให้เปลี่ยนเป็น Drop Down List อีกครั้งหนึ่ง พิมพ์คำถามใน Text to Display พิมพ์คำตอบในช่อง Answer Correct Answer เลือกคำตอบที่ถูก ช่อง Point ใส่คะแนน คลิกโอเค ลากมาวางในบริเวณพื้นที่ที่กำหนด ต่อไปเราจะทำการสร้างปุ่ม Add Submit Button เพื่อทำการตรวจคำตอบ ให้คลิกที่ปุ่ม Add Submit Button จะเจอหน้าต่าง Button Property ขึ้นมา ตรง Caption จะมีคำว่า Button ให้เปลี่ยนเป็นตรวจคำตอบ จะเห็นว่าข้างบนจะเป็นภาษาต่างดาว เราจะต้องเข้าไปแก้ไขตรงสไตล์ คลิกที่ Edit ฟอนต์เลือกเป็น เอ็ม เอส Sans Serif ตัวหนา ขนาดเท่าเดิมก็ได้นะคะ คลิกโอเค Text Color ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ Background Color เปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการ คลิกโอเค แล้วคลิกโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของ Submit Information Method ให้เปลี่ยนเป็น No Information View Result ติ๊กเครื่องหมายถูกเข้าไว้ ในส่วนของ Password จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่จะต้องบอกให้ผู้เรียนทราบว่า Password คืออะไร เพื่อผู้เรียนจะได้ตรวจดูคำตอบได้ Item Sent เปลี่ยนเป็น Custom Select Item เพื่อที่จะเข้าไปทำการกำหนดหน้าที่จะตรวจคำตอบในหน้านั้นๆ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าที่ห้า เราจะให้ตรวจคำตอบในหน้าที่ห้า ก็โดยการติ๊กเครื่องหมายถูกที่เพจห้า คลิกโอเค แล้วคลิกโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลากปุ่มตรวจคำตอบมาไว้ในที่ที่เราต้องการ ปรับขนาดให้เหมาะสม ต่อไปเราก็จะไปทำการสร้างส่วนของการดูคำตอบ ก็คือในส่วนของ Edit Result Page ในโปรแกรม DeskTopAuthor จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราทำการสร้าง Edit Result Page ไปแล้ว ในการสร้างข้อสอบแบบใดแบบหนึ่ง มันจะจำค่าเข้าไว้ ท่านจะเห็นว่าคำว่าผลการสอบก็ยังอยู่เหมือนเดิม คะแนนรวมที่เรากำหนดไว้ก็ยังคงค่าอยู่ และในส่วนของกรอบที่แสดงผลที่เป็นเส้นไข่ปลา เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเห็นว่ามีการกำหนดค่าเป็นฟอนต์ เอ็ม เอส Sans Serif เรียบร้อยแล้ว Text เป็นสีตามที่เราต้องการที่เรากำหนดตั้งแต่แรก ในส่วนนี้เราสามารถที่จะไม่ต้องทำได้ในการทำข้อสอบครั้งต่อๆไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปสู่หน้าแบบทดสอบเดิมโดยการคลิกที่ Edit Book Page แค่นี้ก็จะทำการทำข้อสอบแบบ Drop Down List เรียบร้อยแล้วค่ะ